I've gotta do, so I'm not crying.
ก็สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่กับ Samsung Galaxy Tab S7 ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมาลองเล่นเกมให้ดูนะครับ เรามาดู feeling ในการเล่นกันว่าเจ้า Tablet จอ 11 นิ้วเนี่ย เล่นเกมแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ feeling ในการถือ feeling ในการเล่นเนี่ย เฮ้ยมันโอเคไหม ในคลิปนี้ผมจะมาลองให้ดูนะครับ เพราะว่าเจ้า Samsung Galaxy Tab S7 ตัวนี้เนี่ย ผมมองดูสเปคแล้วเฮ้ยเขาน่าสนใจมากๆเลยนะครับ แล้วผมได้ลองใช้งานมาสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ย ผมรู้สึกประทับใจนะครับ โดยส่วนตัวผมเองแล้วหลังจากที่ หลายปีแล้วแหละที่สมาร์ทโฟนมันเริ่มจอใหญ่มาเรื่อยๆแล้วเนี่ย ตัวผมเองผมไม่ได้มองแบบว่าเฮ้ยจะหา Tablet มาใช้งานเลยนะครับ แต่พอได้ลองมาจับลองมาสัมผัสเจ้า Samsung Galaxy Tab S7 เครื่องนี้เนี่ยเฮ้ยผมว่าเฮ้ยมันมีอะไรที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ ตัวนี้นะครับสเปคค่อนข้างที่จะน่าสนใจทีเดียวเลยนะครับ ตัวที่ผมได้มาก็จะเป็นตัว Tab S7 ที่เป็นตัว LTE นะครับ ตัว Ram 6 ROM 128 ราคาจำหน่ายอยู่ที่ 26,900 นะครับ ก็ตัวนี้เนี่ยสิ่งที่น่าสนใจหลักๆเลยก็จะเป็นในเรื่องของตัว CPU เนาะ CPU เป็นของ Snapdragon 865 Plus นะครับ แล้วก็ตัวหน้าจอเนี่ย 11 นิ้ว แบตเตอรี่ก็ 8,000 มิลลิแอมนะครับ แล้วก็รูปร่างหน้าตาเนี่ยก็ดีไซน์โดยรวมถือว่าสวยมากๆครับ แต่ว่าตัวเครื่องเนี่ยค่อนข้างที่จะหนักนิดนึงเพราะว่าเขาจอใหญ่เนาะ ก็ผมว่าดีไซน์สวยครับ แล้วก็สิ่งหนึ่งเลยที่ผมชอบมากๆเลย หลังจากที่ได้สัมผัสมาผมชอบในเรื่องของตัวเสียงลำโพง เสียงลำโพงเนี่ยลำโพงเขามีมา 4 ตัวเลยนะครับ แล้วก็เสียงนี่แบบโอ้โห กระหึ่มมากๆครับ เสียงดีมากๆ อันนี้ต้องยกนิ้วให้แล้วก็ต้องชมจริงๆครับ ในเรื่องของการแบบเอามาดูหนังฟังเพลงเนี่ยเสียงค่อนข้างที่จะแจ่มมากๆครับ อันนี้ยอมรับเลย โอเค เดี๋ยวผมจะมาเล่นเกมให้ดูนะครับผมใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตจากซิมนะครับ ก็เกม launcher เนาะก็จะ test 2เกมรวดเลยนะครับ ก็จะเล่นทั้ง ROV แล้วก็ทั้ง Pubg Mobile นะครับ ขอเริ่มที่ ROV แล้วกันนะครับ เรามาดูกันครับผม Tablet จอ 11 นิ้วเนี่ย feeling ในการเล่นมันจะเป็นยังไงบ้าง จะควบคุมได้แบบโอเคไหม อยากลองให้ดูนะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ย ผมว่าหลายๆคนก็น่าจะลอง อยากหามาใช้งานแหละ เพราะว่า CPU ของเขาเป็นตัวที่แบบขออนุญาตลดเสียงลงแล้วกัน เสียงแบบกระหึ่มมากนะครับ อันนี้แค่เปิดแบบครึ่งหลอดเองนะครับ เสียงยังดังมากเลย โหลดเกมเร็วมากๆเลยนะครับ 865 พัท ก็ผมก็จะปรับสุดทุกอย่างเท่าที่เขาจะมีมาให้เลยนะครับ ก็คือ เป็นตัว แรงอยู่แล้ว เริ่มครับ ผมว่าค่อนข้างที่จะหนักมือนะหนักมือนะ แน่นอนครับสำหรับคนที่ซื้อมาก็คงจะไม่ได้เอามาเล่นเกมที่มัน ต้องถือต้องควบคุมดีๆหรอกเนาะแต่ว่าเผื่อใครอยากรู้ข้อมูลแล้วกันนะครับ ก็จะได้เป็นแนวทาง ผมว่า Tablet เนี่ยก็น่าจะหน้าจอขนาดนี้เนี่ยก็คงจะเอามาเล่นเกมแบบเบาๆเนาะเล่นเกมแบบ จับคู่ยิงไข่ไดโนเสาร์เอามาเล่นแบบที่มันใช้พื้นไม่ต้องแบบควบคุมเยอะอย่างเงี้ยครับ เพราะว่าก็คงเอาเน้นมาแบบเอามาไว้ใช้งานเอามาไว้เสพคอนเทนต์นี่เลือกตัวละครนะครับโอเคครับผมเลือกทันเพื่อนๆอยู่นะครับเป็นไงล่ะ เลือกทันครับเลือกทันเลือกทัน skin วิดีโอครับ อย่างเนียนครับ เฮียโอ้โหเฮีย ภาพสวยมากครับภาพสวยมากเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเวลาผมเปิด YouTube ก็เวลาดูภาพนะครับดูวิดีโอเนี่ยโอ้โห ภาพเนียนภาพสวยเสียงดัง แบบมาครบจริงๆเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับผมจะ ลองเอามาตัดต่อบนแอป KineMaster นะครับมาดูกันว่า feeling ในการตัดต่อมันจะเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวผมทำคลิปรีวิวเต็มอีกทีนึงแล้วกันเดี๋ยวผมไปเล่าให้ฟังในคลิปนั้นแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมจะมาเล่นเกมให้ดู เพราะว่าจอใหญ่แบบนี้เวลาตัดต่อเวลาวาง layer วิดีโอเงี้ยมันก็คงจะง่ายแล้วก็สะดวกเนาะเพราะว่าเขามีปากกามาให้ด้วยนะครับ ปากกาฟีเจอร์ใหม่ๆที่มีในตัว Samsung Note 20 Series ใน Samsung Galaxy Tab S7 ตัวนี้เนี่ยก็มีมาให้ครบเหมือนกันเลยนะครับแล้วก็ปากกาของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะ ผมว่ามันโอเคนะมันเหมือนปากกาจริงๆนะครับก็คือถนัดมือดีปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ก็เอาไว้ด้านหลังนะครับ ชาร์จแบตด้านหลัง ของเราโหลดเร็วมากครับเต็มก่อนเพื่อนเลย จะเป็นยังไงวะนี่ผมก็อยากลองเหมือนกันนะครับเล่น <laughs> ROV บน หน้าจอ 11 นิ้วเนี่ย <laughs> มาดูกันครับผม โอ้โหใหญ่สะใจมากๆเลย <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับ frame rate ของเรานะครับผมก็จะอยู่ที่ 60 นะครับตัวสัญญาณ ping ก็จับสัญญาณได้ดีมากครับ 37 นิ่งๆเลย โอ้ มันดูขัดขัดยังไงไม่รู้อ่ะ <laughs> มันใหญ่เนาะมันใหญ่ครับ <laughs> ก็โอเคผมว่ามันก็ ถ้าเล่นเกม2เกมเนี่ยพอไหวครับแต่ถ้าเล่นนานๆเนี่ยมีล้าแน่นอนครับเหนื่อยมือแน่นอนเพราะว่าตัวเครื่องเขาค่อนข้างที่จะมีน้ำหนักนิดนึงครับ มันก็คงไม่เหมาะหรอกเนาะที่จะเอามาเล่นเกมเนี่ยถามว่าเล่นได้ไหมเนี่ยทำออกมาได้ดีเลยนะครับแต่ว่าจะติดตรงที่การควบคุมแล้วกัน อันนี้ก็เป็น feeling ในการฟาร์มนะครับผมก็ถือว่าโอเคครับ frame rate ของเรา นิ่งๆครับก็เห็นล่วงลงมา59บ้างนะครับเมื่อกี้ อารมณ์ผมว่าน่าจะอยู่ประมาณ59 60ประมาณนี้แหละครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปปั๊มเวลกันแล้วกันเดี๋ยวช่วงที่ได้เวลมาเยอะๆแล้วเดี๋ยวช่วงอผมกลับมาอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับผม โอเคครับ ตัดกลับมานะครับ ตอนนี้ก็เล่นมาได้ประมาณ 5 นาทีนะครับ ก็ผมพอจับอาการแล้วก็จับ feeling ได้นะครับไอตัวประสิทธิภาพในเรื่องของตัว frame rate ความลื่นไหลความ smooth อะไรต่างๆนะครับไม่ต้องกังวลเลยนะครับ ก็คืออันนี้เป็นช่วงอนะครับ ช่วงอตุ้ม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 ได้ไหมขอสักตัวหนึ่งขอสักตัวหนึ่งอยู่ไหนไปไหนโอ้โหวิ่งไปมั่วซั่วเลยครับ แทนที่จะได้โอ้โห ได้ไหมได้ไหมได้ไหมพี่ได้ไหมได้ไหมอยู่ตรงไหน เดี๋ยวผมจะมาดักตรงนี้ไว้ อยู่ใสอยู่ใสมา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  ไปใสไปใส นี่ อย่าหนีอย่าหนี อุ้ยหลบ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  หลบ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 ก่อน เฮ้ยมาสิมาสิมาสิ แหม ไอเราก็นึกว่าเลือดจะเยอะ โอเคครับผม ก็ผมว่าต้องปรับตัวเนาะถามว่าเล่นได้ไหมถ้าในแง่ของเรื่องประสิทธิภาพในเรื่องของความลื่นไหลนะครับความ smooth เนี่ยไม่ต้องกังวลเลยครับทำออกมาได้แบบสบายชิลๆเลยครับแต่สิ่งหนึ่งที่ต้องปรับตัวเลยก็คือในเรื่องของตัว feeling ในการถือในการหยิบจับแล้วกันนะครับก็คือเวลาเรา เนี่ยถือแล้วก็เวลาเราจะกดปุ่มเนี้ยครับต้องแบบต้องใช้เวลาสักนิดนึงเนาะใช้เวลาปรับตัวนะครับ โดยรวมแล้วผมว่า มันก็ไม่ได้ลำบากสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าถามว่ามันลำบากไหมมันต้องปรับตัวครับ ถามว่าถ้าเราจะเล่นต่อเนื่องเนี่ยผมว่าน่าจะสักเกม2เกมเนี่ยก็น่าจะโอเคแล้วเพราะว่าถ้าเล่นไปนานๆมันค่อนข้างที่จะมีน้ำหนักนะครับมัน ปวดมือเนาะมันหนักมือนะผมว่า ก็แน่นอนครับ <laughs> ตัว Tablet จอใหญ่ขนาดนี้ก็คงไม่มีใครเอามาเล่นเกมที่เป็นเกมแบบนี้เนาะ <laughs> ก็ลอง test ให้ดูครับเผื่อคนอยากรู้แล้วกันเนาะว่าเอ้ยพี่ feeling ในการเล่นเกมมันจะเป็นยังไง มันลื่นไหลมันนิ่งมัน smooth ไหมจอใหญ่เนี่ย CPU มันแรงก็จริงนะแต่ว่ามันจอใหญ่มันจะมีความลื่นไหลไหมก็ บอกได้เลยตรงนี้เลยนะครับผมว่า สบายสบายครับ Snapdragon 865 พัดด้วยนะครับผม ก็ในเรื่องของตัว performance เนี่ย มาสิมาสิ โมโหให้เราละสิโอ้ยถอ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 ยโอ้ยไม่รอดครับผม ก็โอเคครับพอรู้เรื่องครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเล่นก่อนแล้วกันเดี๋ยวเกมหน้าจะ test ตัว Pubg Mobile ให้ดูนะครับผม ก็โอเคครับก็จบไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการเล่นเกม Rov โดยรวมแล้วผมถือว่าในเรื่องของแง่ประสิทธิภาพนะครับไม่ต้องกังวลเลยครับมีความลื่นไหลมีความ smooth touch ดีมากๆแต่สิ่งหนึ่งเลยที่ต้องปรับตัวเลยก็คือในเรื่องของตัว feeling ในการถือแล้วก็การแบบออกของเนาะจิ้มจิ้มออกของเงี้ยบางทีมันไม่ถึงเงี้ยครับก็ต้อง ปรับตัวนิดนึงครับต้องปรับตัวนิดนึง โอเค พอ มาต่อที่ Pubg Mobile ครับผม เรามาดูกันว่าตัววิวตัวกราฟิกของตัว Pubg Mobile เนี่ยจะสวยแค่ไหนเนาะ เพราะว่าได้จอใหญ่ๆมานะครับ ผมว่า control นี้ น่าจะ <laughs> เดี๋ยวต้องลองดูครับ ผมได้ลองเล่นเกม2เกม ผมว่ามันก็ โอเคนะ พอได้อยู่ แต่ว่าเดี๋ยวต้องรอ เล่นดูอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ ช่วย กราฟิกผมอยู่ไหนอยู่นี่ ตั้งค่ากราฟิก ก็ปรับได้สูงสุดที่ Ultra HD นะครับ frame rate ได้ที่ Ultra เลือกลงมาดี frame rate เด้งไปที่ Extreme นะครับ HD frame rate Extreme สมดุลก็ Extreme ถ้าปรับลงมาดี frame rate ก็อยู่ที่ Extreme นะครับ ยังไม่ได้ขึ้นไปเป็นแบบ 90 fps เนาะแต่ว่าในการเล่นครั้งนี้ อย่างที่ผมพูดไปครับ ผมเน้นเสพ กราฟิกล้วนๆเลยครับเสพอรรถรสล้วนๆเลยก็อยากจะปรับสุดแบบนี้แล้วกันนะครับ ก็ขอเลือกเป็น คลาสสิก เลือกโหมดก่อนเลือกโหมดก่อนขอเป็นตัวโหมด beta แล้วกันตัว 50 คนแล้วกันจะได้เวลาไม่นานเนาะ ความร้อนนะครับหลังจากเล่นเกม Rov จบก็โอ้ยชิวๆเลยครับแทบไม่มีเลยความร้อนเนี่ยขอบอุ่นๆมือนิดนึงนะครับ เสียงลำโพง ชมครับชมเสียงลำโพงดีมากๆครับ ใครจะพูดว่าผมเวอร์ไปเปล่าพี่อวยเกินไปเปล่าผมอยากให้ลองไปจับหรออยากให้ลองไปสัมผัสเครื่องจริงๆครับเสียงลำโพงเนี่ยดีมากๆครับลำโพง4ตัวครับ เสียงกระหึ่มมากอันนี้ผมปรับลงมาแบบครึ่งหลอดแล้วนะก็ยังดังครับโอ้โห ถือว่าได้นะครับกราฟิก ไม่ได้ขี้เหร่เลยครับ ถือว่าโอเคครับสวยอยู่ ทัชก็ยังผมว่าโอเคนะเดี๋ยวดูตาเล็กครับนี่ตาเล็กมีความเนียน <laughs> มีความ smooth ครับเดี๋ยวเวียนหัว ดูน้ำครับดูน้ำครับโอ้โหอย่างกับน้ำจริงๆเลยครับ มีละอองมีฟุ้งมีฝุ่นฟุ้งขึ้นมาเนาะมีไอน้ำฟุ้งขึ้นมาครับดูน้ำครับ มันสวยมากๆครับ โอ้กราฟิกสวยมากครับกราฟิกสวยมาก feeling ในการเล่นผมว่าน่าจะพอได้นะน่าจะพอได้เนาะ น่าจะพอได้ครับแต่ว่าเราก็ต้องมาปรับตัวกันอีกทีหนึ่งว่าเวลาเราจะยิงเราจะกระโดดเราจะเก็บของเนี่ยมันต้อง ยังไงนะครับแต่ว่าถ้าตรงจอยควบคุมตรงนี้เนี่ยผมชอบนะมันโอเค กราฟิกโดยรวมครับเครื่องบินสวยครับใหญ่สะใจเต็มตาเต็มอิ่มมากๆครับกระโดดฮึบ ไปเราลุยเลย ว้าอ๋ออันนี้ตรงน้ำตกที่เราจะโดดเมื่อกี้ใช่ไหมครับเนี่ยแหละลงตรงคนเยอะๆเนี่ย จะเป็นยังไงกางร่มนะครับผมควบคุมนะครับร่มซ้ายขวา ซ้ายสบายชิวๆครับ อ้าว นี่มันจะยากตรงเราต้องวิ่งได้เกาะแล้ว ปืนอยู่ใสปืนอยู่ใสขอปืนก่อนได้เกาะแล้วก็ต้องมีปืนโอเคได้ปืนแล้วครับผมเหลือแต่กระเป๋าเดี๋ยวค่อยหาแล้วกัน มีคนตามมาไหมไม่มี ผมชอบโหมดนี้นะ50คน เราเล่นแล้วเรา รู้สึกว่ามันไม่ยืดเยื้อมันไม่นานเกินไปเนาะแต่ถ้ามีเวลาก็เล่นคลาสสิกก็น่าจะแบบนี่เวลาเก็บของเนี่ยมันต้อง นิ้วต้องนิดนึงครับผมว่าต้องปรับตัวครับหรือไม่เราก็ต้องปรับตัว ปุ่มควบคุมไว้ให้มันมาใกล้ๆนิ้วเรานะครับก็ปรับใหม่เนาะตัวควบคุมเนี่ย โอ้ยลั่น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 เฮ้ยโดยรวมโอเคนะผมว่าความลื่นไหลความ smooth กราฟิกในเรื่องของตัว performance ครับไม่ต้องกังวลเลยก็คือ ได้ปกติครับอย่างที่ติไปหรือว่าพูดไปก็คือในเรื่องของการ control แล้วกันในเรื่องการถือในการหยิบจับในการที่จะเล่นแล้วกันนะครับอันนี้เราต้องไปปรับตัวแล้วกันนะครับ ว่าเราจะเอ้ยรับได้ไหมโอเคไหมอย่างเงี้ยนะครับ ว้าว นี่เห็นไหมเวลาจะเปลี่ยนปืนเวลาจะเก็บของเงี้ย <laughs> มันก็ลำบากนิดนึงถ้าคนมาจริงๆผมว่าไม่ทันน่ะต้องปรับตัวจอยตัวปุ่มควบคุมเนี่ยให้มันมาอยู่ใกล้ๆมือเอาที่แบบเราถนัดเนาะเล่นเล่นเล่นแล้วก็ปรับเอาปรับเอาอย่างเงี้ยจนเราถนัดนะครับ ก็เล่นได้ครับเล่นได้สบายๆครับสำหรับตัว Tablet จอ 11 นิ้วนะครับ <laughs> เล่นเกมเป็นยังไงบ้างถือว่าโอเคครับ ได้อรรถรสได้ feeling อีกแบบหนึ่งครับได้จอใหญ่ได้เห็นอะไรที่มันเต็มตาสะใจดีครับแล้วก็ ตัวกราฟิกเนี่ยก็โอเคสวยครับ Samsung Galaxy Tab S7 ถือว่า ในเรื่องของตัว performance ในเรื่องของประสิทธิภาพเนี่ยเขาให้มาจัดเต็มแล้วก็ให้มาแบบโอเคอยู่แล้วนะครับ performance จัดเต็มจริงๆครับ CPU Snapdragon 865 Plus นะครับทำไมในฝั่งซีรีส์ Note ไม่ได้ Snapdragon บ้างเนาะ ใน Tab S7 ยังใส่มาได้เลยถ้าไทยใส่มาในตัวซีรีส์ Note นี้นะ นะ จะเป็นอะไรที่แจ่มมากเลยนะครับ แต่ก็อย่างว่าแหละครับสำหรับตัว Exynos 990 ที่อยู่ในซีรีส์ Note ถามว่ามันโอเคไหมก็โอเคนะก็ใช้งานได้ดีปกติไม่มีปัญหาอะไรเลยแต่ถ้า เลือกได้เลือกได้อยากได้อันไหนก็นั่นแหละครับ <laughs> อยากได้ Snapdragon นะครับ เขาก็คงมีเหตุผล ของเขาแหละนะครับ Samsung ในเรื่องของการตลาดอะไรอย่างเงี้ยผมก็ไม่แน่ใจเนาะอันนี้เราก็ ไม่ก้าวล่วงแล้วกันนะครับเพราะว่าเขาเป็นบริษัทใหญ่เขาก็คงคิดแล้วก็ไต่ตองมาดีแล้วนะครับผม นี่ตายไปซะ ว้าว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 เนี่ยครับ <laughs> ค่อนข้างที่จะ ไม่ถนัดมือนิดนึงแต่ว่าต้องปรับปุ่มนะครับปรับปุ่มเอาแล้วกันก็น้ำหนักนะครับสักเกมหนึ่งสองเกมเนี่ยพอได้ครับถ้านานกว่านั้นผมว่ามือจะ ข้อมือจะพังเอานะครับ ก็หนักๆในระดับหนึ่งครับถ้าถือยิ่งแบบนี่เลยโอ้ยดูน้ำครับดูวิวน้ำครับ Ultra HD มันเป็นอย่างนี้นี่เองครับดูครับดูโอ้โห ใส ดูครับโอ้โห นี่แหละครับสิ่งที่ผมชอบแล้วก็โหยหาครับก็คือไอ้เรื่องเล่นเก่งไม่เก่งอะไม่เท่าไหร่หรอกครับแต่ว่าเฮ้ยเราได้เล่นแล้วเราเหมือนอยู่ใน ตรงนี้จริงๆครับวิวกราฟิกสวยเหมือนเราอยู่ในแบบหนังสงครามจริงๆเนี่ยนี่คือ feeling ที่ผมชอบอรรถรสที่ผมชอบมากๆครับ ก็ โอเคครับผม นี่ประมาณนี้เนาะความร้อนก็ชิวๆครับสบายๆเลยถึงแม้ว่าตัวเครื่องเนี่ยจะเป็นโลหะนะครับแต่ว่าความร้อนไม่ได้แบบมีมาแบบร้อนจีหรือว่าเยอะเลยนะครับอุ่นๆมือตามขอบตรงนี้ครับด้านหลังเนี่ยเย็นสบายหายห่วงครับเนี่ยจะร้อนตรงนี้ครับจะอุ่นๆมือตรงขอบตรงนี้นะครับ ก็โอเคครับผมเวลาในคลิปยืดเยื้อมาประมาณจะ20 นาทีแล้ว ก็พอสรุปอาการได้ครับสำหรับเจ้า Samsung Galaxy Tab S7 นะครับ Tablet จอ 11 นิ้วเล่นเกม feeling เป็นยังไงบ้าง โดยส่วนตัวแล้วก็ถือว่าได้ครับผมว่าถือว่าได้นะความลื่นไหลความ smooth เนี่ยไม่ต้องกังวลครับแต่ว่าสิ่งที่เราต้องปรับตัวเลยก็คือในเรื่องของตัวปุ่ม control แล้วกันนะครับต้องมาปรับเอาให้มันเหมาะมือ กับเราเนาะแล้วก็สิ่งหนึ่งที่ได้เพิ่มมาเลยกันนะครับก็คือได้ในเรื่องของมุมมองในการมองแล้วกันก็คือเราได้เห็นอะไรที่มันชัดขึ้นจอใหญ่ขึ้น ก็อาจจะทำให้เราเห็นศัตรูเห็นอะไรมากขึ้นนะครับมันก็จะได้แบบยิงได้ทันท่วงทีทันเวลานะครับแล้วก็สิ่งหนึ่งเลยที่ต้องชมเลยก็ต้องยกนิ้วให้จริงๆเลยครับในเรื่องของตัวเสียงลำโพงดีมากๆครับ ก็โอเคครับผมคลิปนี้ตัดจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับก็ไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ลาไปแล้วครับผมสวัสดีครับ